วันนี้จะพามาดูเซ็ตช่วงล่างบรรทุกหนักที่บรรทุกมะพร้าวน้ำหอมนะคะบรรทุกหนักขนาดนี้จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับโบนัสนะคะ วันนี้จะพามาดูรถที่โบนัสได้สเปคมาจากลูกค้านะคะคันนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าเป็น Toyota เครื่อง 2.8 คันนี้สวยงามยังไงจะพาไปชมกัน อย่างแรกเลยนะคะ เห็นเด่นชัดอย่างนี้นะคะ เป็นคอกเหล็กล้วนเมตร35นะคะ ตกแต่งสวยงามด้วยฝาท้ายเลสนะคะ แล้วก็มีมือจับเป็นเลสให้เรียบร้อยเลยนะคะถัดมานะคะสเปคนี้นะคะ บรรทุกหนักเราพลาดไม่ได้เลยกับเรื่องดามกระบะนั่นเองนะคะคันนี้เนี่ยดามกระบะเป็นเซ็ตใหญ่เลยนะคะ ก็คือดามบนดามล่างแข็งแรงแน่นอนค่ะตัวนี้ออกแบบนะคะ ช่วงล่างให้บรรทุก 3-5 ตันเลยนะคะ บรรทุกหนักแน่นอนเพลาของเราเนี่ยเป็นเพลาลูกปืนใหญ่ ABS เบรกมือแท้ตรงรุ่นนะคะ แน่นอนค่ะบอกเลยว่าสเปคเนี้ยไม่เบาจริงๆค่ะ ไม่เบาแล้วมันเป็นไงอ่ะก็หนักไงอ่ะต่อมานะคะล้อของลูกค้าที่เลือกนะคะ ก็จะเป็นล้อของโปรบิ๊กบอสก้านยกสีทองไหมนะคะคันนี้สวยมากเลยนะคะ สเปคนี้นะคะเราออกแบบด้วยแหนบหนา 16 มิลค่ะมาพร้อมกับตรงเตง 7 นิ้วนะคะ แล้วก็ประกอบด้วยตัวประคองสีสันสวยงามนะคะ เห็นแล้วพี่ๆสายบรรทุกนะคะ ที่เห็นสเปครถบรรทุกมะพร้าวน้ำหอมนี้แล้วนะคะ อยากจะติดตั้งนะคะ อยากจะเข้ามาดูผลงานนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยที่โปรบรรทุกหนักนะคะ เราได้มีการสัมภาษณ์ลูกค้าเล็กน้อย เกี่ยวกับความประทับใจหรือข้อมูลที่ได้รับก่อนจะตัดสินใจซื้อ ว่ามันเป็นยังไง ลูกค้าเขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยนะเห็นรถเนี่ยเยอะเลยบนท้องถนนเป็นรถของโปรบรรทุกหนักแสดงว่าลูกค้าก็มีการใช้เพลาลอยโปรกันเยอะใช่ไหมคะเขาเลยตัดสินใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของโปรและพี่ก็เลยถามกลับอีกว่า เพราะอะไรทำไมถึงเลือกใช้โปรใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกเลียวมากเลยนะเขาบอกว่าเพราะเขาเกิดความมั่นใจของเราเนี่ยมันมีรับประกัน1 ปีนะทุกอย่างเลยหรือ 50,000 โลโหไม่ธรรมดาเขาก็เลยเกิดความมั่นใจไงรู้ไหมว่า เนี้ยทั้งหมดอะเท่าไหร่คิดดิทั้งคันอย่างเงี้ยเท่าไหร่
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
แสนต้นๆแต่ได้เยอะขนาดนี้คุ้มไหมล่ะ
คุ้มดีพี่อย่างเงี้ย
นะเขาก็เลยให้ข้อมูลพี่โบมาพี่โบต้องขอ ท่านนี้มากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์ของโปรบรรทุกหนักนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในสินค้าของเรานะคะ และโบนัสเองนะคะก็ตั้งใจนะคะทำคันนี้ออกมาอย่างดีแน่นอนค่ะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มองหาเพลาลอยดีๆ สักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโหอยากได้ลูกปืนใหญ่ ABS แท้จดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วเนี่ยโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่ 02 102-1975 นะ หรือไปกดไลค์กดแชร์ที่เพจของเพลาลอยโปรได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน ไม่ได้มาขายตึกเลย นะ ไม่ได้มาขายตึก ฉันมาขายช่วงล่างแต่ขอใช้พื้นที่เขา โอเค ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งช่วงล่างเพลาลอยโปร ไม่ว่าจะเป็นกระบะเชิงพาณิชย์รถคอกตู้ทึบล้อกึ่งล้อแม็กบรรทุกออปชั่นเสริมต่างๆ ครบจบในที่นี่ที่เดียว สนใจสแกน QR Code หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 02-102-1975 โปรบรรทุกหนักยินดีให้บริการ